สมุนไพรพื้นบ้านต้านโรคประโยชน์ดีๆของมะระครับ เมื่อคุณรับประทานมะระเป็นประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ดังต่อไปนี้ครับ มีส่วนช่วยบรรเทาอาการอักเสบของกล้ามเนื้อและกระดูก มีประโยชน์ช่วยป้องกันและบรรเทาอาการโรคเกาต์ มีส่วนช่วยบรรเทาอาการปวดตาและบำรุงสายตา ลดอาการปวดบวมปลายเท้าและระบบประสาท มีส่วนช่วยทางอ้อมในการคลายความร้อนในร่างกาย มีประโยชน์ช่วยบำรุงไตให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น มีฤทธิ์เป็นสมุนไพรช่วยขับทางด้านพยาธิในลำไส้และกระเพาะอาหาร เป็นสมุนไพรพื้นบ้านแบบอ่อนๆ ซึ่งสามารถช่วยระบายได้ มีประโยชน์มากในการช่วยบำรุงโลหิต และสำหรับคุณสุภาพสตรีสามารถช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนได้อีกด้วย สำหรับวิดีโอคลิปนี้ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้มะระไทยด้วยนะครับ